ก็จริงๆแล้วแอลลี่เป็นคนที่ไหว้บ่อยมากค่ะหนูรู้สึกว่าติดเป็นนิสัยไปแล้ว แต่ว่าหนูรู้สึกว่าการที่แบบได้โค้งหรือว่าได้ไหว้อะไรเงี้ยเป็นการที่แบบขอบคุณที่อาจจะดูแบบเล็กน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วมัน meaningful ได้มากๆ
การไหว้อะไรอย่างงี้มั้งคะมันเหมือนมันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีงาม แล้วมันก็เป็นอะไรที่เอ่อแบบมันดูน่ารักอะแม้แต่แบบเวลาเราไปไหนมาไหนทักทายกันถ้าแบบจริง ๆ อายุเท่ากันก็ไหว้กันได้สำหรับปรางอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการแบบเออให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นการทักทายที่น่ารักดี
ไหว้ค่ะ เป็นวัฒนธรรมที่แบบชัดเจนมากว่าเป็นคนไทยอะว่าเออมันเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดมากๆว่าไปที่ไหนแล้วเราแบบเป็นอย่างเงี้ยทุกคนก็จะนึกถึงว่าเป็นเมืองไทย
ศิลปะไทย ดนตรีไม่ว่าจะเป็นรำไม่ว่าจะเป็นศิลปะแบบที่วาดในวัดหรืออะไรก็ตามเชื่อว่ามันเป็นศิลปะที่ที่อื่นมันไม่มีเหมือนเรา แล้วมันคือเสน่ห์มากๆ
สำหรับนทเองนทชอบความอ่อนน้อมถ่อมตน ความ humble เวลาที่เราไม่มีอีโก้ เวลาที่เราอ่อนน้อมถ่อมตน ทุกๆ อย่างมันราบรื่นขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การใช้ชีวิตหรือความสัมพันธ์ต่างๆ แฟนเพื่อนหรือครอบครัวอย่างเงี้ย ถ้าเราอีโก้ออกเมื่อไหร่เรารู้สึกว่ามันก็จะทำให้ทุกอย่างมัน flow ได้ดีขึ้น
วัฒนธรรมเรื่องอาหารการกินค่ะเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยอนุรักษ์เรื่องอาหารที่เป็นอาหารท้องถิ่นของวัฒนธรรมเรา อาหารการกินแบบนี้มันดังไกลไปทั่วโลกแล้ว อย่างเช่นต้มยำกุ้งข้าวเหนียวมะม่วงก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนอาอนุรักษ์อาหารไทยของเราไว้ ในอนาคตอะค่ะ เราไม่รู้ว่าอาหารเมนูใหม่ๆ จะเกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนอนุรักษ์อาหารที่เป็น local เป็นท้องถิ่นของเราไว้ค่ะ
แบบความเป็นไทยที่อารักมาก ๆ เลยก็คือรอยยิ้มอ่ะไม่ว่าจะแบบเกิดสถานการณ์อะไรอ่ะเราจะแบบยิ้มให้กัน ยิ้มให้กำลังใจ ยิ้มชวนร่าเริง หรือว่ายิ้มเป็นการต้อนรับอาชอบสิ่งเหล่านี้ค่ะ
การยิ้มหรือการแบบว่าชมกันแบบน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่น่ารักมากๆ แล้วก็การ support กันและกันเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ อาจจะเป็นสิ่งที่แบบชัดเจนแล้วทำได้ง่าย รอยยิ้มด้วยค่ะ
เมืองไทยค่ะ Land of Smile อ่ะเรามีรอยยิ้มเสมอ แล้วมันหมายถึงเรื่องของน้ำจิตน้ำใจที่คนไทยมีให้กันค่ะ แล้วมันทำให้ เป็นเมืองแห่งความสุขนะคะอาว่า